สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาล้างหน้านะคะ ไม่ได้ล้างหน้านานแล้วค่ะประชดอีเพื่อนบางคนที่บอกว่าแน่จริงเหรอก็ต้องล้างหน้าออกสื่อก็จะมาล้างให้ดูนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ เครื่องสำอางแน่นฟลอร์ พี่พิมจะมารีวิวการใช้ เซต้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Professional Cleansing Milky Oil นะคะ ก็ใช้นิดเดียวนะคะในการล้างหน้า ถ้าพิมพ์ใช้ผิดยังไงก็บอกเลยนะคะ พี่เล็ก How to use gentle spread Zeta Professional Cleansing Oil in the over your dry face โอเค dry face ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ พี่เล็กบอกนิดเดียวค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ พี่พิมพ์ก็ เราก็นวดไปทั่วหน้าเลยนะคะ นวดไปอย่างนี้ค่ะ แกบอกว่าถ้ามันเข้าปากมันจะมีอาการชานิดนึงเดี๋ยวมันก็หาย พี่พิมพ์ไม่ทราบว่าเป็นสาเหตุอะไรนะคะ เดี๋ยวให้แกมาอธิบายให้ฟัง เสร็จแล้วก็นวดไปอย่างนี้นะคะ นวดแล้วก็ยังไงต่อ เรามาเรียนรู้ ใช้ใส่ small amount water on water into a stirring make up and โอเคค่ะ ก็เปิดน้ำ แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็นวด เห็นไหมคะ มันก็จะกลายเป็นฟองนมน้ำนมนะคะ ขึ้นมา เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหม เมื่อเราเอาน้ำมาผสมมันนะคะ เขาบอก เขาก็บอกว่าพอๆกับชูเอมุระนะคะ โอเคค่ะ ขอตัวก้มล้างหน้าก่อน ฉันจะต้องเลิกใช้ เอส เค ทู แล้วเหรอ เพราะมันล้างดีพอๆกับ เอส เค ทู เลยอ่ะ โอ้ตายแล้วค่ะเลิศ อันนี้คือพี่พิมพ์ใช้วันที่ตั้งแต่วันที่อะไร พี่พิมพ์ได้ของตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ เนี่ยพี่พิมพ์ก็ใช้มาทุกคืน นี่ค่ะก่อนที่จะเอาผ้าเช็ดหน้า เห็นไหม สะอาดจริงๆค่ะ ล้างง่ายมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อุ๊ย น่ากลัวมากเลยนะเรา แต่พี่พิมพ์แกไม่มีอีตัวนี้ขายอะค่ะ พี่เล็กค่ะ พี่เล็กน่าจะทำอีตัวโทนเนอร์เช็ดหน้าด้วยนะคะ จะได้ครบเซตค่ะ ก็เลยต้องมาใช้ของ เอส เค ทู นะคะ มีน้องคนนึงถามมา เดี๋ยวพี่จะเราจะไม่คุยในเรื่องนี้แล้วกันนะ ตรงนี้เราจะให้เกี่ยวกับ นี่ค่ะ เช็ดมันก็ยังเห็นไหมใส่ อุ้ยตายละ ฉันคงไม่ต้องได้ใช้แล้วแหละ เอส เค ทู อ่ะ ออยของ เอส เค ทู พอๆกันเลยค่ะ อันนี้พี่พิมเช็ดลิปนะคะมาเลยแบบว่า พี่พิมลืมรูปปากค่ะตะกี้เห็นไหมคะเสร็จอันนี้ตัวอีตัว คล้ายๆกับ Essence ของ เอส เค ทู นะคะแต่ตัวนี้เขาเรียกว่า zetarprofessional Blanc Essence นะคะหรือน้ำของป้า เซลพี่เล็กน้ำของป้านะก็ฟิตฟิตฟิตใส่ในมือนะคะเป็นแบบหัวฉีดนี่เป็นตัวทดลองนะคะดูเป็นเซเลบไหมล่ะคะ ก็ปะปะปะเห็นไหมคะจะส่งให้ใช้นะคะตัวทดลองเลิศไหมล่ะ แต่ตอนนี้แกยังจะออกวางวางตลาดเมื่อไหร่ยังไม่ทราบเลยนะคะตัวนี้เพราะว่าแกจะทำไซส์หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ออกมาค่ะตอนนี้แกก็คำนวณอยู่ค่ะว่าจะใช้อะไรยังไงราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะแกบอกว่า ต้นทุนมันกรุบกริบอยู่แต่แกขายของไม่แพงค่ะ แกใจดีจริงๆค่ะโอเคนะคะตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วนะคะด้วยขั้นตอนของ Blanc Essence นะคะ Blanc Essence เสร็จพี่พิมก็จะใช้ zetarprofessional Eye Serum เป็นวันที่สามแล้วนะคะเพราะตัวนี้จะช่วยในเรื่องทำให้เลือดหมุนเวียนใต้ตาได้ดีขึ้นนะคะแพ็กเกจแกก็น่ารักค่ะแล้วก็มาแตะตรงนี้นะคะ นี่คือรีวิวการใช้นะคะยังไม่ได้ ยังไม่ได้บอกว่ามีผลเป็นยังไงนะคะก็ทาไปใต้ตานวดคลึงเบาๆค่ะ ค่ะใครทาครีมใต้ตาไม่เป็นก็ แขวนคอนะคะ ต่อไปค่ะ ก่อนที่พี่พิมพ์จะลงนะคะเพราะมันไม่มีตัว ไม่รู้ว่าตัวนี้มันเป็นตัวนี้คือตัว e-night cream นะคะเป็น แต่พี่พิมพ์ขอใช้ เอส เค ทู ร่วมด้วยแล้วกันนะคะเพราะพี่พิมพ์ขาดไม่ได้ค่ะตัวนี้ นี่ค่ะที่เคยพูดไป ก็ ต้องการเป็นแบบว่าตัวเซรั่มนิดนึงนะคะก่อนลงให้หนังหน้าเราแบบว่า นวดไปนะคะ ครีมกันแดดที่พี่พิมพ์ใช้ของแกนะคะโอเคค่ะครีมกันแดดเลิศค่ะคือแบบว่าไม่เหนอะหนะไม่อะไรเลยค่ะ ครีมกันแดดแกเลิศค่ะนี่ต้องให้คะแนนจริงๆเสร็จต่อไปเราก็มา zetarprofessional Overnight Reboost Cream นะคะตัวนี้นะคะ แพ็กเกจก็ไฮโซค่ะไปแบบเปื้อนกันแล้วก็กดออกมาค่ะวืบ โอเคค่ะ พี่เล็กก็บอกว่าก็ใช้ได้ประมาณสักสามเดือนนะคะหนึ่งเซตเซตสามพันเจ็ดเนี่ยค่ะที่พี่บอกมา ก็ถูไปค่ะ ทาไปทั่วใบหน้านะคะแล้วก็ปิดไฟนอน ถ้าสามีจะมายุ่งอะไรก็บอกว่าอย่ายุ่งกับหน้าฉันนะเพราะฉันเพิ่งลงครีมไป บอกแล้วค่ะอย่าหอมแก้มฉันนะอย่านั่นอย่านี่ว่ากันไปเสร็จแล้วค่ะวันนี้เรามาสวยในแบบของ zetarprofessional ผสมกับ เอส เค ทู กรุบกริบหน้าใสไหมหน้าจริงๆมันก็ใสนะจริงๆไม่ได้กระโหลกกระราอยู่นะใต้ตาพี่พิมเป็นอย่างนี้แหละค่ะมันไม่หายหรอกไม่ต้องซีเรียสนะคะ เห็นไหมคะหน้าความใสของพี่พิมมันก็ใสอยู่แล้วเนาะ อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆค่ะใต้ตาฉันฉันจะทำยังไง บ้าไปแล้ว โอเคนะคะ ขอตัวไปนอนก่อนค่ะ Oh my gosh อย่าลืมดื่มน้ำสักแก้วก่อนนอนนะคะเพื่อความ ใสแล้วมีออร่าเห็นไหมคะคอพี่พีมือพี่พิมก็ออร่าสุดฤทธิ์ Bye love you นี่ค่ะเป็นการรีวิวการใช้นะคะโอเคนะคะบ๊ายบาย